ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่ ค่ายนอกถูกซ้อนกลตอนที่หนึ่ง แต่กลับมาจากเจรจาด้วยขุนพลแล้วเจเลงกโบจึงว่าด้วยบิดาตนว่า บิดาท่านใยแต่ต้นไม่บอกว่าจะเอาข้าพเจ้าไว้ช่วยราชการเล่า ข้าพเจ้าจะได้เปลี่ยนตัวให้คนอื่น เป็นต้นเนงบาหรือสีอ่องอยู่แทน แล้วข้าพเจ้าจะออกไปประจำอยู่ด้านตองหุ่นยีเอง ตาขยีก็ว่าซึ่งบิดาเอาเจ้าไว้นี้ เจเลงกโบเห็นมีที่ไม่สมควรอย่างใดอยู่หรือ เจเลงกโบตอบว่าข้าพเจ้าจะว่าโดยซื่อ บิดาอย่าเห็นเป็นสิ่งล่วงเกินอันความหนักใจที่เกิดขึ้นใหม่เพราะชาวแปรกำเริบนั้นจริงแล้ว และข้าพเจ้าก็รู้เป็นอันดีว่า บิดาท่านหวังจะรักษาการไว้ มิให้ร้อนหูร้อนใจขุนพลตองอู แต่ทว่าการที่คุมคนในเมืองนี้ ถึงหากจะเป็นหน้าที่สำคัญ ราชการทหารก็ยังนิยมน้อยกว่าที่ออกไปอยู่แนวอันมีการรบประชิดต่อกัน บิดาท่านเป็นคนรักษาการภายในอยู่ผู้หนึ่งแล้ว และยังจะเอาข้าพเจ้าผู้บุตรไว้ช่วยราชการอีกเล่า คนคิดชั่วจะเลยคิดไปข้างไม่สมควรว่า ตาคยีแลบุตรมิปรารถนาจะเลี่ยงศึกหงสาวดีหรือ ตัวไม่ออกสู้แล้วยังหน่วงตัวบุตรไว้ใช้แต่ผู้อื่นไกลออกไปคือสีอ่องเนงบาไปแทนลูกตัว ข้าพเจ้าเกรงปากคนเช่นนี้ จึงว่าแต่แรกแม้นรู้ว่าบิดาไม่ปรารถนาจะส่งนายกองทหารตองอูทั้งสามคน จะเลือกเพียงสองคนให้ตองหุ่นยีแล้ว ข้าพเจ้าจะได้รับเข้าอยู่ในจำนวนสองเสียเอง ตาคยีหัวเราะเอาแล้วว่า ลูกมาทุกข์ไม่ควรเป็น บิดาอายุปูนนี้แล้วทำการใดก็คิดกว้างไกล ได้เสียทั่วถึงจึงลงมือทำ และคำเจเลงกโบเจ้าก็ใช่ไร้เสียซึ่งสาระทีเดียว อันคำที่ว่าบังลูกไว้ใช้แต่คนอื่นไปสู่ที่อันตรายนั้น อาจมีขึ้นได้ แต่คนคิดเช่นนั้น หาใช่เนงบาสีอ่องสองคนนั้นไม่แล้วจะมีก็แต่คนที่โสมมดอก ฉะนั้นบิดาไม่ได้เกรงเลยและบัดนี้มีการอันควรสงสัยเราจึงอยากได้เจเลงกโบเจ้าไว้ช่วยคิดการ โดยเหตุว่าจะพึ่งได้ดีกว่านายกองม้า และนายกองเดินเท้า เจเลงกโบซักเอาว่าบิดาสงสัยสิ่งใด ตาคยีก็ว่าอันแต่ก่อนร่อนชไร ทหารแปรจะได้นิยมก่อเหตุท้าทายชวนวิวาทด้วยทหารตองอูก่อนนั้นไม่ได้ และแม้กระทั่งคราวจิตสเบงอยู่กำกับการข้างในเมืองก็แหละเจเลงกโบจงพิเคราะห์โดยเที่ยงตรงทีหรือว่า ระหว่างเรากับจิตสเบงนี้ใครใดสมควรเป็นที่เคารพนับถือกลัวเกรงของชาวแปรยิ่งกว่ากัน จิตสเบงคนหนุ่มมิหนำเพิ่งมาใหม่ จะว่าข้างอัธยาศัยไมตรีจะผูกใจไพร่เลวก็เห็นว่าจะสู้เราไม่ได้ แต่กระไรจิตสเบงกำกับนั้นไม่ฮึกขึ้นเลย ต่อจิตสเบงไปแล้วเหมือนหนึ่งคนผู้นั้นทำการอาถรรพ์อย่างใดไว้ ปีศาจชั่วจึงลุกขึ้นในอกชาวแปร บิดาว่าทั้งนี้เจเลงกโบเจ้าอย่าคิดว่าพูดพาตนให้พ้นมัวหมองเสีย และอีกข้อหนึ่งนั้นเล่า อันค่ายข้างนอกเมืองนั้น เราสิเคยอยู่กำกับแล้วเสียงโคนวางตัวสมศักดิ์ขุนพลประการใดก็ย่อมแจ้งอยู่ เมื่อก่อนเสียงโคนคุมคนออกต่อด้วยเราแทบทุกวันไป ครั้นมาบัดนี้ตั้งแต่จิตสเบงออกรับการแทนแล้ว กระไลหงสาวดีกับตองอูทางด้านบก ไม่ยินข่าวว่าประมือกันเลย ตองอูไม่ยกออกไปแล้วแต่ไฉนฝ่ายเสียงโคนจะพลอยนิ่งเสียด้วย อันหนึ่งวิสัยขุนพลหงสาวดีนั้น แต่วันจิตสเบงคุมคนวันแรกเข้าตีเสียงโคนเยินไปนั้น ชอบที่ใจอย่างเสียงโคนจะผูกแค้น หาคนเข้าตีไม่เว้นวัน เจเลงกโบฟังผู้เฒ่าผู้พ่อจึงพลอยว่า บิดาท่านกล่าวความทั้งนี้ ดุจจะเพ่งเล็งว่า มีการซับซ้อนควรระแวงอย่างใดเกิดขึ้นหรือ ตาคยีก็ว่าความระแวงนั้นมีอยู่เต็มอกแล้ว สงสัยไปว่าจิสเบงนี้ คงมีสิ่งใดไม่สุจริตอยู่ และเมื่อวันตองบุญยีสั่งไปจะให้รับการแทนเรา ก็กล่าวว่าจิสเบงปรารถนาจะออกสนามบ้าง จึงใช้ไปแทน ขุนพลเราเป็นที่วางใจแล้ว แต่คะเนว่าจะหลงด้วยถ้อยคำเจ้าคนอันเป็นลูกผู้นั้นเสีย เราจะท้วงเล่าก็ยังเกรงใจไม่อาจท้วงได้ เจเลงกโบก็ว่าเมื่อข้าพเจ้าจะจากตองอูมานี้ เจเด็ดก็กำชับว่าให้เร่งระวังจิตสเบงให้จงหนัก แต่เจเด็ดว่าทั้งนั้นดูเหมือนจะห่วงการวิวาทกันเป็นส่วนตัวดอกครูเฒ่าก็ทอดใจใหญ่แล้วว่าเสียดาย แต่ดุจลิขิตพรหมกำหนดเคราะห์จะให้ได้ยากแก่ตองอู จึงให้ตะเบงชเวตี้เจ้าชีวิตเราเอาแต่โมหะในพระทัยเป็นใหญ่กว่าสิ่งอื่น และละเลยกระทั่งในยามหน้าศึกนี้เสียแม้นตะเบงชเวตี้เจ้าอยู่หัวพระทัยเย็นกว่านี้ มาดว่าจะเด็ดทำผิดนั้นจริงแล้ว แต่เชื้อเพลิงศึกอันก่อไว้กับหงสาวดียังมีอยู่ กระไรไม่ถือเอาเป็นโทษทรมาน ให้เจเด็จรับราชการให้สำเร็จเด็ดขาดไปเสียก่อน แล้วจึงปรึกษาถึงโทษกรที่ทำผิดไว้ บัดนี้มาดว่าแปรจะมีเจเด็จเป็นตัวมั่นอยู่ที่ร้อนก็จะผ่อนให้กลับเย็นลง อันค่ายข้างบกด้านรับเสียงโคนสุขยีนั้นเล่า ตัวเราแลจะเด็ดพร้อมด้วยเกลอเขา ก็คงรวมกำลังกันไล่เสียงโคนร่นไปถึงกองเรือได้ ต่อแต่นั้นตองบุญยีและจิสเบงบุตรทำการที่ข้างน้ำลางทีจะปรากฏผลดี หรืออีกประการหนึ่งเล่าชาวแพรก็ย่อมนับถือเจเด็จยิ่งกว่าคนทั้งปวงเพราะนับเนื่องตามศักดิ์เป็นพระราชบุตรเขยพระเจ้าแปร ก็ดุดเนื้อไขชาวแปรอยู่บ้าง เจเลงกโบก็พลอยเสริมว่าบิดาท่านว่าข้าพเจ้าเห็นชอบแล้ว และข้าพเจ้านี้ชั่วนะแต่ถึงแปรได้ห้าเพลาแล้ว ความที่แปรมีเรื่องภายในไม่สงบ ก็เป็นเครื่องถ่วงใจให้พะวงวุ่นวายกระทั่งความใดจะสนทนาหารือด้วยบิดาก็ลืมเสีย ครูเฒ่าก็ถามว่าเจเลงกโบมีเรื่องใดที่ตั้งใจหารือด้วยบิดา เจ้ากะเหรี่ยงผู้ลูกก็ว่า ความนั้นเป็นเรื่องหนักอกอันภิกษุอยู่เมืองตองอูกำชับมา ขณะนั้นเจเด็จได้รู้ถึงมูลสงครามข้าพเจ้าคเนว่านายทัพแห่งเรายิ่งได้ข่าวข้าศึกคือหงสาวดีก็ยิ่งจะห่วงถึงแต่ละแม่หนักเพราะเรื่องในใจมี จึงให้หนังสือผนึกสนิทฉบับหนึ่ง สั่งให้ส่งถึงตัวแต่ละแม่เองให้จงได้อย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งนั้นสั่งฝากความมาถึงบิดาว่า เรื่องภายในมีข้อหนักใจอย่างไร ให้ยึดเอารานองมหาอุปราชแปรไว้เป็นที่ปรึกษา และการข้างในอันนายทัพเราวิตกนั้น เกรงแต่พระอัครเทวีจะมีใจใฝ่ข้างหงสาวดี แล้วมิ่งมเหสีพระเจ้าแปร จะหาทางปั่นปลุกภายใน ให้เป็นที่เดือดร้อนขึ้น ตาขยีฟังกระนั้นก็อึ้งอยู่เป็นครู่แล้วว่าลูกเราเพิ่งเอ่ยข้อนี้ และเหมือนสะกิดให้บิดาได้ระลึกถึง อันเหล่าทหารแปรที่เป็นตัวตั้งตัวตีวิวาทกับทหารเรานั้น นัดไหนนัดนั้นเจ้าหัวหน้าไม่พ้นเหล่าตัวนายไพร่ล้อมวังเลย ในเป็นดังนี้ก็ตรงกับเค้ามูลซึ่งจะเด็ดสั่งความมาแม้นพิเคราะห์เห็นความเกี่ยวโยงถึงกันดังนี้ อันความสงสัยแต่เดิม ในข้อซึ่งทางด้านบกจิสเบงและเสียงโคนทำพิรุธร่วมกันนี้ ก็กลับปรากฏเป็นข้อเด่นชัดขึ้นอีก คงมีสิ่งใดสับสนภายในเป็นแน่แล้ว ต่อแต่นี้จะเลงกโบลูกเรา อย่าเพิ่งวิตกถึงการอื่นก่อน เพราะความซึ่งจะเด็ดกำชับมาให้บิดาหมั่นคบหาเจรจาด้วยรานองนั้น บิดาก็ทำอยู่แล้ว รานองนั้นมีน้ำใจเป็นไมตรีกับตองอูก็จริงอยู่ แต่จะทำประการใดให้ดีไปกว่าตีอกวิตกร่วมเราก็หาไม่แล้ว อันหนึ่งหนังสืออันจะเด็ดฝากมาถึงตาละแม่นั้นเล่าร้อนใจไปใหญ่ กันที่มาน้องสาวเจ้าอยู่ด้วยบิดา ว่างแล้วให้กลับร่างเดิม ก็จะเข้าในได้สะดวก แต่การนี้เย็นดอกอย่าเพิ่งร้อนรนไปเลย เร่งมุ่งมั่นแต่ระวังอย่าให้พลั้งกระทั่งเสียเชิงแก่หงสาวดีได้ เจเลงกโบก็ว่าบิดาหมายใจไว้ประการใด ตาคยีก็ว่าเราจะประกาศแก่ทหารตองอูเป็นรายตัวให้รู้ไว้ว่า ซึ่งทหารแปรฮึกขึ้นบัดนี้ สงสัยว่าจะไม่ใช่ฮึกขึ้นโดยน้ำใจตนเอง เนื้อแท้จะโดยอุบายทางใดปั่นเพื่อกลศึกดอก ฉะนั้นอย่าให้ทหารตองอูคนใด เจ็บร้อนด้วยกิริยาโอหังของทหารแปรบางเหล่าเลย เร่งให้ระวังแต่เชิงเทินและประตูเมืองจงมั่นไว้ เมื่อทหารข้างเรานิ่งเสีย ฝ่ายแปรจะโอหังก็เป็นฝ่ายเดียว สี่ห้าเพลาคงไม่ฮึกสุดขีดดอก เจเลงกโบก็เห็นจริงตาม ครั้นถึงโรงพักทหารแล้ว เจ้ากระเหรี่ยงผู้บุตรก็เรียกชุมนุมนายหมวด บอกทหารตองอูทั้งนั้นให้รู้ตามคำบิดาตัว นายหมวดรองเหล่านั้นก็บอกต่อไปถึงไพร่ใต้บังคับตัว ให้รู้คำพูดเท่าบิดานายกองช้างไว้ และแต่คืนวันนี้เป็นต้นไป ตะขยีก็ถอนทหารแต่โรงพักขึ้นเชิงเทิน แน่นหนายิ่งกว่าครั้งก่อน และเตรียมพร้อมอยู่เป็นนิจ แต่เมื่อครูเฒ่าชาวกะเหรี่ยงสงสัยจิสเบงจะมีเงื่อนงำ ผูกโยงมาถึงทหารแปรฮึกในเมืองนั้น ก็หวังจะให้จิสเบงแสดงอาการพิรุธ จะได้เร่งทำการให้เสีย แล้วตะคยีก็มีหนังสือแจ้งไปถึงจิสเบงว่า บัดนี้ชาวแปรในเมืองลุกฮือขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้ว พิเคราะห์ดังว่าพวกแปรข้างในเมือง จะมีใจด้วยทหารหงสาวดีอันล้อมอยู่ภายนอกแม้นหงสาวดีหักค่ายจิสเบงท่านผ่านมาใกล้แปรเมื่อใด ก็เห็นว่าทหารตองอูในเมืองนี้ ยากที่จะรักษาเมืองไว้อยู่ และตาคยีจะให้จิสเบงตายใจ ก็ว่ากล่าวไปท้ายหนังสือให้เด่นขึ้นอีกว่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าไว้ใจจิสเบงท่าน อันกำกับการค่ายนอกแต่ผู้เดียว แม้นเชื้อสายตองบุญยีท่านพ่าย ข้าพเจ้าตะคยีก็รักษาเมืองหารอดไม่แล้ว และตะคยีให้ทหารผู้หนึ่งซักซ้อมเป็นอันดีแล้วถือหนังสือนั้นไปสู่จิสเบง จิสเบงแจ้งความในหนังสือนั้นแล้ว ถามเอาผู้ถือซ้ำ นายทหารผู้นี้ให้การสอดคล้องถึงการจลาจลในเมือง ถูกต้องกับหนังสือตะคยีที่บอกความมา ครั้นให้นายทหารผู้นั้นกลับแล้ว จิสเบงก็เอาหนังสือตะคยีให้ไขลูดู เจ้านายทหารหงสาวดีไม่รู้ทันความคิดตะคยี ก็หมายใจเอาว่าเป็นจริงแต่ความรอบคอบยังมีอยู่จึงว่า วันพรุ่งข้าพเจ้าจะเข้าไปดูเหตุการณ์ข้างในให้แน่แก่หูแก่ตาเองก่อน ต่อรุ่งแล้วไขลูก็ถือหนังสือคุ้มตัว ลงชื่อจิสเบงจะเข้าในเมือง ทำทีรับใช้ผู้กำกับการค่ายนอกมาจับจ่ายเครื่องใช้จำเป็นดังเคยมา ครั้นถึงประตูเมืองแล้วเห็นทหารตองอูชุมนุมกันคึกคักผิดทีอยู่ และไพร่ทราบความประสงค์แล้วบอกไปถึงนายหมวดตัวนาย ลำดับไปกระทั่งถึงเจเลงกโบแม่กองรักษาปราการกำแพงเจเลงกโบชะโงกหน้าลงมาจากที่สูง และจำไขลูไม่ได้ แต่ฝ่ายไขลูนั้นจำได้แม่นยำอยู่ ส่วนเจเลงกโบมาดว่าจะไม่สงสัยอย่างอื่น แต่เห็นเป็นคนข้างค่ายนอก รักษาคำสั่งบิดาตัวแข็งขันอยู่จึงตะโกนลงไปว่าเกลอเราอย่าเพิ่งเข้าไปในเมืองเลย จะเอาศพถมแผ่นดินแปรเสียเปล่า ด้วยบัดนี้ชาวเมืองบ้าเลือดหาวเราหนัก ไขลูแต่ลำพังเห็นหน้าเจเลงกโบก็เป็นเครื่องตระหนกโดยวิสัยคนผิดและหวาดขึ้นในใจเอง ก็จับคำทั้งนั้นเอาเป็นจริงว่า ข้างในเมืองแปรวุ่นวาย สมกับการที่ตัวคเนไว้ และไขลูเกรงเจเลงกโบมาใกล้เผื่อพิเคราะห์เห็นตัวถนัดจะมองทะลุรอยพิรุธได้ ก็เร่งกลับค่ายมาบอกความทั้งนั้นแก่จิสเบง ว่าถึงวันอันจะเป็นที่เชิดชูแก่เมืองมอตมะ จะได้จิสเบงเป็นผู้สำเร็จราชการคนใหม่แล้ว ข้าพเจ้าไขลูปัญญาเพียงเท่านี้ กำหนดการอย่างใดก็มิได้ พลั้งพลาดผิดรอยไปเลยอันคำซึ่งตะคยีผู้เฒ่าสำแดงข้อวิตกมายังท่านนั้น ตัวเจเลงกโบลูกมันทักท้วง เมื่อข้าพเจ้าจะเข้าตองอูว่า อย่าเข้าไปให้ชาวแปรทำอันตรายเลย ข้าพเจ้าหมายใจจะให้เสียงโคนเตรียมตัวเข้าตีในวันมะรืนนี้นี่แล้ว จิสเบงท่านจงหาทางปลดกำลังทหารตองอูใต้บังคับท่าน ให้หย่อนการรักษาค่ายคูเสีย และจิสเบงนั้นมาดว่าน้ำใจชั่วก็ยังมีเชื้อไขตองอูเต็มตัว ประกอบกับนิสัยเกเรเป็นพาล ความห้าวหาญในดวงจิต มิว่าจะทำดีบ้างชั่วบ้าง ก็หาได้มั่นคงแต่สักอย่างหนึ่ง ครั้นยินไขลูจะเอาจริงจังในวันมะรืนนี้ หน้านั้นก็เผือดสีลงแล้วว่า กระไรใจไขลูท่านเร่งรัดจะทำการรวดเร็วนักเล่าอันทหารในค่ายนี้กับข้าพเจ้าใช่อื่นไกลกล่าวโดยกว้างก็เชื้อไขอันเดียวกัน มิหนำตัวนายบางคนก็เคยมักคุ้นกันแต่ครั้งยังอยู่ตองอูซ้ำ ข้าพเจ้ายอมใจหงสาวดีก็ลำพังตัวผู้เดียว คนเหล่านี้จะได้เห็นพร้อมยอมด้วยท่านก็หาไม่ได้ และเมื่อชาวตองอูเหล่านี้ไม่เป็นใจด้วยแล้วทหารเสียงโคนบุกเข้ามาเขาสิจะลุกขึ้นต้านทาน ตามหน้าที่แห่งเขา และดาบหงสาวดีมิผลาญเอาสิ้นหรือ ไขลูยินกระนั้นก็กระทืบเท้าเอาด้วยเคืองใจ แต่คิดขึ้นได้ว่า เป็นกิริยาไม่สมควรด้วยกำลังจะว่ากล่าวให้จิสเบงเบนอยู่จึงว่า ข้าพเจ้าน้อยใจแทนชาวแปรผู้หนึ่งครันถ้าแม้นางโชอ้วอยู่ในที่นี้ด้วยประจักษ์กิริยาท่านดุจลังเลในความภักดีกรณี หน้าที่จะเศร้าหมองเสียดายตัว ด้วยท่านนั้นเสียแรงสืบเชื้อสายทหารผู้กล้ากระไรถึงคราวสำคัญแล้ว ก็สำแดงสีหน้าให้ปรากฏประหนึ่งสตรีก็กลกัน ก็แหละข้าพเจ้านี้ มิใช่มิตรดี อันอาจสามารถแก้ในเหตุการณ์ที่คับขันของท่านดอกหรือ วิตกเพียงเท่านี้ ก็ไม่สมควรที่ท่านจิตสเบงจะออมคำไม่ปรึกษาด้วยข้าพเจ้า และไขลูเห็นจิสเบงกลแต่ก้มหน้าทอดใจใหญ่ก็ว่า อันน้ำใจท่านนั้น ข้าพเจ้าแจ้งแล้วว่า มั่นต่อมหาอุปราชหงสาวดี โดยที่นับถือเป็นมิตรสหายแน่นแฟ้นอยู่ แต่หากจิสเบงท่านจะเป็นคนมีอัธยาศัยกรุณาผู้น้อย จึงห่วงไพร่ในบังคับหรือมิใช่ จิสเบงไม่ทันในถ้อยคำยอก็พยักหน้ารับ ไขลูก็หัวเราะออกมาแลว่าการเพียงเท่านี้วิตกไปใหญ่ข้าพเจ้าจะทำการให้งาม สมด้วยความตั้งใจท่าน ข้าพเจ้าจะลอบออกไปค่ายเสียงโคนณคืนนี้ และกำหนดให้เสียงโคนเตรียมคนเสียเพลาหนึ่งจึงมารืนนี้แต่ตรู่ทหารหงสาวดีก็จะได้เข้าเมืองแปรฉะนั้นถึงกำหนดมารืนนี้ อย่าให้ทหารตองอูออกต้านทานหงสาวดีร้อนรนหาที่ตายเลยท่านจงอุบายดั่งว่าวางใจในข้อที่เสียงโคนรามือไปแล้ว และจัดเลี้ยงสุราอาหารทหารในค่ายนี้ทหารตองอูทุกผู้แกร่วอยู่ในท้องทุ่งกันดาร ได้กลิ่นสุราหรือจะประหยัดใจได้ รังแต่จะดื่มเหล้าเข้าไปสะกดตัวเองนอกว่าคนใดถึงที่ตายโดยแท้ดอก จึงจะลุกขึ้นขวางหงสาวดีและเมื่อนั้นก็เสมือนอายุไขผู้นั้นถึงกาลแล้วช่วยไว้ไม่ได้ก็จำจะให้ตายตามกรรม และไขลูเกรงจิตสเบงจะบิดผันเสีย ก็สู้เอาเรื่องรักมาสนทนา เป็นเครื่องชักให้ลูกขุนพลตองอูเคลิ้มใจตาม จิตสเบงอ่อนเชิงกว่า ตกอยู่ในคำไขลูทั้งสิ้น และในคืนวันนั้นไขลูก็ลอบออกไปด้วยกองคอยเหตุตองอูดังเคยมา ครั้นถึงค่ายเสียงโคนแล้ว ปะแต่ตัวนายรองเพราะเสียงโคนขุนพลไปอยู่ช่วยสอพิญญาทำการข้างด้านน้ำไขลูก็บอกกำหนดนัดหมายไปถึงขุนทัพหงสาวดีให้รู้ กำชับไปว่าฤกษ์อันทหารหงสาวดีจะเหยียบแรให้ปรากฏเป็นเกียรตินั้น จักถึงวันมะรืนนี้แล้ว เชิญท่านเสียงโคนละกองเรือมหาอุปราช มาขึ้นกำกับกองบกให้ไพร่ทั้งปวงเริงใจไว้ ครั้นไขลูคืนค่ายตองอูแล้ว นายทหารหงสาวดีตัวรอง ก็นำหนังสือนัดหมายไปบอกขุนพลหงสาวดี เสียงโคนก็ดีใจอยู่สรรเสริญเอาสอพิญญาว่า มหาอุปราชท่านเลี้ยงคนคู่ใจ อาสาการได้ผลยิ่งนักแล้ว เสียงโคนก็ขึ้นบกเตรียมม้าช้างและพลชกันครบครันไว้ สั่งรุกเอาค่ายตองอูเมื่อใด จงให้รุกได้ณทันที